สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้ดิฉันจะทำภาพผู้หญิงนะคะ ที่เป็นต้นฉบับเนี่ย หน้าเขาจะอยู่ด้านขวามือภาพนี้ แล้วก็เราจะแต่งภาพนะคะ ให้ออกมาเป็นภาพลักษณะด้านซ้ายมือคือออกแนวๆเป็นการ์ตูนการ์ตูนนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันค่ะ ว่าทำยังไงบ้าง เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกภาพกัน หลังจากที่เราได้ภาพมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆไปเช็ค image ค่า image size อะนะคะ ปรับตรง resolution ที่ สามร้อย แล้วหาก size dimension ของเขาเนี่ยขึ้น เอ่อ จะเป็นค่าเท่าไหร่ก็ตาม แต่เราต้องการ height อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ส่วน width เนี่ยก็แล้วแต่จะขึ้นเท่าไหร่นะคะ เอาตามนี้ คลิกโอเคเลยค่ะ พอเราได้ภาพตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาตั้งค่าตรง background กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกกุญแจกันนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อ layer ตรงนี้เป็น before คลิกขวาค่ะ เลือก convert to smart object กด control J เราขอเปลี่ยนชื่อเป็น Effect กลับมาที่ Effect นะคะ ไปที่ Filter ค่ะ เลือก Liquify ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าค่าไม่ว่าจะเป็น eye nose mouth แล้วก็ face shape เนี่ย คือที่เราจะมาเป็นการแต่งนะคะ แต่งลูกตา แต่งจมูกปาก ก่อนอื่นที่เราจะแต่งเนี่ย เราจะต้องกดลิงก์ตรงนี้ซะก่อนนะคะ แล้วเราก็มาตั้งค่าค่ะ อย่าง eye size เนี่ย เราก็ขยับมาที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ให้สังเกตนะคะ ดวงตาเนี่ยเขาจะขยับขึ้น อย่างอื่นเนี่ย เพื่อนๆก็ไปตั้งค่าได้นะคะ แต่ของดิฉันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น eye height eye width eye tilt เนี่ย ดิฉันจะตั้งค่าเป็นศูนย์ไปทั้งหมดเลยนะคะ eye distance ก็ปรับค่าเป็นศูนย์ ไม่ได้ไปขยับภาพ ไม่ได้ไปขยับตัวเลขนะคะ ปล่อยไปตามนี้ก่อน ส่วน nose height เราจะขยับให้มันสั้น ให้จมูกมันหดเข้าไป หรือจะยืดขึ้นก็ได้นะคะ ก็อันนี้ให้เล็กลงแบบนี้นะคะ Smile ดิฉันก็ตั้งค่าเป็นที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ upper lip คือริมฝีปากบนนะคะดิฉันขออาลบที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ริมฝีปากล่าง ดิฉันตั้งที่ หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็ส่วน mouth width ให้ ปากเขาจีบเล็กลงนิดนึง นะคะ ก็อันนี้ปากบนปากล่างก็ ให้มันเล็กลงนะคะ ส่วน Face Shape นี่เพื่อนๆจะขยับหน้าก็ได้นะคะ ให้หน้าสั้นหรือหน้า ขยับบนขึ้นไปแบบนี้ หรือจะไม่ตั้งค่าก็ได้นะคะ ถ้าไม่ตั้งก็ปรับเป็นศูนย์ คลิกโอเคเลย ก็จะได้ใบหน้า นางแบบคนนี้มาใหม่นะคะ ยังอยู่ที่ Effect นะคะ แล้วก็ไปกันที่ Filter เลือก Filter Gallery ดิฉันจะไปที่ Poster Age นะคะ ภาพนี้ แล้วก็ตั้งค่าตรงนี้เป็น ศูนย์ ศูนย์ หก ถ้าเราไม่ตั้ง หก เราเลือก สาม เนี่ย มันจะมีแรงเงาเป็นชั้นๆขึ้นมานะคะ ถ้า สี่ ก็จะจางไปนิดนึงนะคะ ห้า ก็จะมีแรงเงานิดนึง เพราะฉะนั้นดิฉันอยากได้เรียบเนียนก็คือ หก คลิกโอเคเลยค่ะ หลังจากนั้นเรายังมาอยู่ที่ฟิลเตอร์นะคะ เลือก Sharpen แล้วก็ Unsharp Mask ตั้งค่าที่ เก้าสิบ ห้าสิบ สามสิบ ค่าตรงนี้เพื่อนๆสามารถ ไป แต่งเล่นๆกันได้เลยนะคะ ต้องการมีมิติมาก มีแสงก็ตั้งค่าที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใคร อยากจะ มีเฉดแสง ไปที่ใบหน้ามากหรือน้อยก็ตั้งค่าไป ดิฉันขอตั้งที่ ห้าสิบ แล้วกันนะคะ ตัวนี้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าตัวเลขน้อยเนี่ยแสงมันจะสว่างนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันต้องการให้แสงเนี่ยมันดูซอฟต์ลงก็เอาสัก สามสิบ นะคะ ตรงนี้ก็ขอเป็นที่ เก้าสิบ แล้วกันนะคะ ก็คลิกโอเคไป ยังอยู่ที่เฟเอ่อยังอยู่ที่ Effect นะคะ แล้วก็มาที่ Filter ค่ะ เลือก Style แล้วเลือก Oil Paint ตรงนี้ดิฉันจะตั้งค่าที่ เจ็ด ทุกช่องเลยนะคะ เห็นไหมคะภาพมันจะออกมาเป็นเหมือนแนวแนวการ์ตูนเบอร์เบอร์นะคะ เดี๋ยวมาดูกาภาพที่มันแตกต่างกันที่เราแต่งเสร็จ นี่ค่ะ อันนี้เป็นภาพต้นฉบับเดิมนะคะ แล้วก็ ปั๊บมาขึ้นมามันก็จะเป็นหน้าแบบนี้ ปิดตา ก็จะเป็นต้นฉบับ เปิดตาก็จะเป็นภาพใหม่ที่เราได้ทำขึ้นมานะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ คลิปนี้ขอ จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ